ท่านเทพนารี ผู้มีบุญญา ท่วงท่าลีลาสมชาวฟ้าชาวสวรรค์ ผู้มีดวงพัก งามกว่าเพ็ญจันทร์ ดวงตาเชิดชันเป็นประกายเกินกว่าดารา รอยยิ้มสดใส ช่างงามพิไลเกินคำใดจะพันนานา ได้ด้วยผลบุญ ปิยวาจา เป็นถ้อยเสน่หา และชวนชาวลาให้มาสร้างบุญ ท่านเทพนารี ผู้มีบุญญา ท่วงท่าลีลาสมชาวฟ้าชาวสวรรค์ ผู้มีดวงพัก งามกว่าเพ็ญจันทร์ ดวงตาเชิดชันเป็นประกายเกินกว่าดารา ผิวพรรณผ่องใส ด้วยศีลละไมที่ทำไว้ได้มาเกื้อหนุน ไม่เคยขาดเลย ในบุญทุกบุญ บุญจึงค้ำจุน ให้ท่านมีสมบัติมากมาย ทิพยานของท่านใหญ่โตโอฬารด้วยบุญมหาทานนำยวดยานมาน้อมถวาย ทั้งทำภาวนา เข้าถึงธรรมกาย ท่านจึงสุขสบาย ทั้งกายใจอยู่ในสวรรค์
ท่านเทพนารี ผู้มีบุญญา
ทั้งกายใจอยู่ในสวรรค์
ท่านเทพนารี ผู้มีบุญญา
ทั้งกายใจอยู่ในสวรรค์ ท่านเทพนารี
เจริญพรยอดกัลยาณมิตรชาววัดพระธรรมกายปาล์มบีชทุกท่านนะลำดับต่อไปจะเป็นพิธีอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพภัตตาหารประจำวันพุธดังมีรายนามดังต่อไปนี้ กัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคหนุนกัลยาณมิตรอัครภักดิ์ทานกัลยาณมิตรมาลีโรบินแดง กัลยาณมิตรวันทวินสุบรรณกัลยาณมิตรจันทาเลาหะสุพิษ กัลยาณมิตรจามรพงษ์ปื้มปิติชัยกัลยาณมิตรสมพัฒน์ศรีบุตรเจสันและครอบครัวกัลยาณมิตรมุจลินเพื่อนประเสริฐ กัลยาณมิตรวีรศักดิ์อินสุวรรณโนกัลยาณมิตรมอสภคโภคา และขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพกองทุน ภัตตาหารรายวันและท่านเจ้าภาพกองทุนบำรุงวัดตลอดทั้งเดือนทุกๆท่านนะ ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับพรพระเป็นอริยประเพณีเป็นลำดับสืบต่อไปนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน ให้ตามตึกและลึกนึกถึงบุญกุศลที่ได้ตั้งใจสั่งสมไว้ด้วยดีแล้วทั้งหมด ในอดีตที่ผ่านมานับภพนับชาติไม่ถ้วนไม่ว่าจะเป็นบุญจากการทำทานบุญจากการรักษาศีลบุญจากการนั่งสมาธิเจริญภาวนาให้นึกถึงบุญทั้งหลาย ให้มาประมวลรวมกันเป็นดวงบุญใสสว่างอยู่ที่ศูนย์กลางกายกันสักครู่หนึ่งนะ บุคคลเสวยสุขในวัยชราเพราะความขยันหมั่นเพียร ที่ตนได้กระทำไว้ในวัยหนุ่มสาวฉันใด เทพบุตรเทพธิดาเสวยสุขในทิพยสมบัติอันโอฬารเพราะผลบุญที่ตนได้เคยสั่งสมไว้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ฉันนั้น คำว่าบุญเป็นชื่อของความสุขอยู่เบื้องหลังความสำเร็จตั้งแต่ชีวิตมนุษย์ปุถุชนจนถึงพระอรหันต์ บุญมีคุณสมบัติอย่างน้อยสองประการคือประการแรกเป็นของเฉพาะตน ไม่ใช่ของสาธารณะแก่คนทั่วไป ภัยใดๆไม่สามารถทำอันตรายได้ ประการที่สองบุญนั้นติดตามผู้เป็นเจ้าของไปในภพเบื้องหน้าได้ คนที่เชื่อเรื่องผลของบุญมีสองประเภท ประเภทแรกเชื่อเรื่องผลของบุญตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ จึงเร่งขวนขวายสั่งสมบุญ เพราะเห็นคุณค่าของบุญว่าเป็นที่พึ่งทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เป็นเหตุให้ได้ทั้งมนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ ประเภทที่สองเมื่อมีชีวิตอยู่ไม่เชื่อเรื่องผลของบุญ แต่ไปเชื่อเรื่องผลของบุญเมื่อละจากโลกไปแล้ว จึงเป็นที่น่าเสียดาย เพราะไม่สามารถสั่งสมบุญได้ ต้องมีชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก ได้แต่รอคอยผลของบุญที่หมู่ญาติอุทิศไปให้ ท่านทานบดีทั้งหลายจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญญาลาภอันประเสริฐ ที่มีศรัทธาเชื่อในผลของทาน พากันมาสั่งสมบุญทานกุศล อย่างต่อเนื่องเป็นแบบอย่างของผู้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท ดำเนินรอยตามปฏิปทาของพระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลาย อีกทั้งยังเป็นต้นบุญและต้นแบบแก่อนุชนที่ตามมาในภายหลัง คณะสงฆ์ขออนุโมทนาสาธุการในจิตอันเป็นกุศลที่ทุกท่านได้ตั้งใจสั่งสมไว้ดีแล้ว พร้อมกันนี้ได้ตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย บารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโย ผู้เป็นผู้นำในการสร้างบารมีของพวกเราทั้งหลาย บารมีธรรมของหลวงพ่อทัตตชีโว ผู้เป็นครูบาอาจารย์ของพวกเรา ทุกๆคน บารมีธรรมของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย บารมีธรรมของคณะพระภิกษุสงฆ์ทุกๆรูป รวมทั้งอำนาจทานกุศลที่คุณโยมทุกท่านได้ตั้งใจสั่งสมไว้ดีแล้ว ให้บุญบารมีทั้งหลายมาประมวลรวมเข้าด้วยกัน ให้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นภาวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องรักษา ให้ทุกท่านพร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวารจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดให้สำเร็จสมความปรารถนา ให้มีดวงปัญญาดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติ ให้ได้เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง รู้แจ้งแทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม ให้ถึงพร้อมด้วยที่สุดแห่งรูปสมบัติที่สุดแห่งคุณสมบัติที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ ให้ได้สั่งสมบุญสร้างบารมีติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์ และหมู่คณะนักสร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล รับพรพระและอธิษฐานจิตตามความปรารถนาเป็นลำดับสืบต่อไปนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวาชันตุสาภโรโควินาสตุมาเตภวันวันตลายโย
สุขี
ทีคายุโกภวสัพพิติโยวิวาชันตุสาภโลโควินาส
ตุมา
เตภวันวันตลายโยสุขีทีคายุโกภวสัพพิติโยวิวาชันตุสาภโรโควินาศ
ตุมาเต
ภวันวันตลายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวา
ทนาสี
ลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัน
ชัน
ติอายุวันโนสุขัง ภาลังรัตนาตยานุภาเวนะรัตนา
ทยเตชะสา
ทุขโลคพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาศ
สันตุอา
เสสโตชยสิทธิธนังลาภังโสทีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน
จะโคคังอุที
จยสวาสัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
ราคัน
ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสที
ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
นุภาเว
นัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพ
เท
วตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต ให้บุญรักษาให้สุขทั้งกายสุขทั้งใจ คิดหวังสิ่งใดให้สำเร็จสมความปรารถนาจงทุกประการเทอญ
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน